สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับและตอนนี้เราอยู่กันในคลิปทำความรู้จักดัน EDDA Biolab ครับขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับก็เริ่มต้นเพื่อนๆก็มาที่จูโน่ได้เลยนะครับในด้านบนนี้นะครับในหากเพื่อนๆมาครั้งแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องคุยกับนักวิจัยสาวผมบ๊อบชุดกาวคนนี้นะครับกับน้องแมวตัวนี้เนาะคุยค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันนะครับผมคุยกันไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆคุยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหัวข้อขึ้นมาอย่างนี้นะครับ3หัวข้อนะครับหัวข้อแรกเนี่ยก็คือเป็นรายละเอียดในการพูดคุยนะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นในการของเลือกดันนะครับส่วนอันที่3เนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเข้าไปในดันก็คือเพื่อนๆเราต้องเปิดดันโดยหัวข้อที่2กันนะครับโอเคไปกัน พอเพื่อนๆคุยในหัวข้อที่2นะครับเพื่อนๆก็จะได้ choice อย่างนี้มานะครับสำหรับอันแรกก็ไม่มีอะไรนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของโหมด story นะครับโหมด story เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายมากๆก็คือสมกับชื่อโหมด story นะครับแต่ว่ารางวัลก็ได้น้อยด้วยนะครับส่วนอันล่างจะเป็น Battle Mode นะครับ Battle Mode เนี่ยจะให้ของรางวัลที่ดีกว่า Story Mode อย่างแน่นอนซึ่งก็ยากกว่าเช่นกันนะครับเราก็คือเลือกข้อที่3เนาะ Battle Mode ในการเปิดดันได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วนะผมก็คุยกับนักวิจัยสาวผมบ๊อบจุกกาวนะเลือกข้อ3ในการเข้าดันนั่นเองนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในดันได้แล้วนะก็คุยกับนักวิจัยผมบ๊อบคนนี้นะครับผม หากเพื่อนๆสงสัยว่าผมเอาแดนมาทำไมนะครับก็พอดีว่าผมมีแดนเนาะผมเลยเอาแดนเข้ามาด้วยนั่นเองครับแค่นี้เลยครับ <laughs> โอเคก็คุยกับนางในการเปิดเข้าไปในดันนะครับ ผมจะเรียกว่าเป็น phase แล้วกันนะใน phase แรกเนี่ยก็จัดการ monster ที่เราเห็นทั้งหมดนะครับโดยใน phase แรกเนี่ยจะมีกิมมิคเล็กๆนะครับแถมมาด้วยนั่นก็คือมันจะมีควันขึ้นมานะกลุ่มควันขึ้นมานะหากเพื่อนๆไปโดนเนี่ยก็จะติดสลบเนาะแบบโหมดของ story mode นะครับ นี่มันมีขึ้นมาแล้วผมก็โดนอันนี้คือไม่ได้โดนโชว์นะครับผมอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็เมื่อโดนแล้วก็รออย่างเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะ phase แรกไม่มีอะไรนะครับจัดการ monster ทั้งหมดที่เราเห็นนะครับ ก็คล้ายๆกับ Fall of Garden เมื่อก็จะ monster ตาม phase ได้แล้วนะมันก็จะเปลี่ยน phase ให้เองนะครับโดยที่เราไม่ต้องคุยกับนางก็ได้นะ แล้วก็ไปจัดการ monster ใน phase ที่2กันต่อนะครับใน phase ที่2เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับเราก็จัดการ monster ที่เราเห็นนะครับเจอตรงไหนก็จัดการครับแต่ว่ามันจะพิเศษสำหรับ Archbishop ทุกคนนะครับก็คือมันมีอโคน้อยตัวนี้เนาะ ซึ่งเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆทุกคนที่เล่น Archbishop อยากโซโล่อย่างน้อยต้องมี Record of Acolyte นะครับเพื่อจัดการ monster ธาตุศักดิ์สิทธิ์ได้นั่นเองไม่งั้นเพื่อนๆก็ไม่สามารถไปต่อได้แต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือตีสดนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าก็เลือกเป็นล้านนะครับผมสำหรับ monster ในนี้นะครับก็สำหรับ phase ที่2ก็เช่นกันหากไม่มีปัญหาเรื่อง Acolyte ก็จัดการ monster ให้หมดก็จะจบ phase นะครับ ใน phase ที่ 3 เนี่ยก็จัดการ monster ที่เราพบเจอให้หมดนะครับ เช่นเดียวกันไม่มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่า monster พวกนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้จัดการง่ายขนาดนั้นนะครับหากเพื่อนๆไม่มีของเป็นระดับดีเยี่ยมเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะฉะนั้นเล่นเป็นปาร์ตี้นะครับและที่สำคัญคือถ้าสมมติเล่นเป็นปาร์ตี้เนี่ยควรจะให้คนที่เล่นแทงสมมติว่ามี role tank ในตี้นะครับให้เขารับ damage นะครับคนที่ทำ damage ไม่ควรไปยืนแทงนะครับผม monster พวกนี้ไม่ได้กระจอกนะครับวูบได้ง่าย ๆนะครับคิดสภาพก็เหมือนกับดัน Illusion of Labyrinth นะครับผมก็คือ monster โหดแบบนั้นเลยนะ ลืมบอกนะครับแต่คือดันนี้เข้าได้ตอนเลเวล 170 นะครับ cooldown 1วันนะครับ ลงได้ทุกวันนั่นเอง ต่อมาใน phase ที่ 4 ก็ไม่มีอะไรเช่นเดิมนะครับ ก็จัดการ monster ที่เราพบเห็น แต่ว่าหากมองว่ามันเป็นกิมมิคก็เป็นกิมมิคไอ้นี่คือมันจะมืดการมองเห็นของเราจะน้อยลงนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ พอมี dance แล้วก็ทำให้เราเดินเร็วได้ อันนี้คือข้อดีของ dance นะครับ <laughs> กับ skill swing dance นั่นเองนะครับสำหรับ phase นี้ก็จัดการ monster ที่เราพบเจอนะครับ ก็คือถ้าหมดอย่างรวดเร็วก็คือออกมานะครับ แล้วก็ลงล่างเลยข้างบนไม่ต้องขึ้นไปนะครับเนี่ยก็จัดการ monster ก็ทำการเปลี่ยน phase นะครับ ต่อมาจะเป็น phase ที่เรียกได้ว่า ลำบากที่สุดแล้วนะครับสำหรับ phase นี้นะครับ ก็คือมันจะมีกิมมิคเสานะครับ โดยเสาเนี่ยมีทั้งหมด 5 ต้นนะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือ 1 มีซ้ายบน 1 ซ้ายล่าง 2 ขวาบน 1 ขวาล่าง 2 เป็น 5 เสานะครับแต่เสาแรกเนี่ยคือเป็นเหมือนเป็นเสา test นะเมื่อเพื่อนไปใกล้เสาก็จะมี monster ตามออกมานั่นเองนะครับ โดยกิมมิคสำคัญเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้คือเหมือนเป็นตัว test เนาะ โอเคเราก็ไปกันที่ เสาแรกของเรา ผมเลือกข้างขวาก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆวิ่งมาชนเสาเนี่ย มันจะมีคอกไฟนะครับ ปิดห้อง ทุกตำแหน่งเลยเพื่อนๆจะไม่สามารถออกจากคอกได้นะครับ และคนจากข้างนอกก็ไม่สามารถเข้ามาในคอกได้นะครับคำถามคือปัญหามันคืออะไร ปัญหาคือหากคนที่หลุดเข้ามาในคอก ไม่ใช่ตัว damage ไม่สามารถจบมอนกองนี้ได้นะเพื่อนๆเห็นตรงนี้คือ monster เลือดเป็นล้านนะครับดันก็จะจบทันทีเลยนะ คือเพื่อนๆไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือต้องยอมแพ้นะครับ มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะ ยังไงก็ระวังกันด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ตรงนี้เลยผมโดนตัวผมเนี่ยโดนผลักไปแต่ว่าแดนเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในกอง นี่คลาสซี่ครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ของอะไรเนาะใส่แค่ของพาราไดซ์หรือว่าของอีเดนแบบใหม่นั่นเองแค่นั้นเองนะฉันก็ bye bye จ้ะ ขออนุญาตชุบแป๊บ <laughs> นี่ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นตัวอย่าง นี่เดินเดินกันมานะปุ๊บหลุด ให้แม่เห็นไหมครับว่ามันโดนกันออกไปทั้งที่ผมเนี่ยกดเดินมาด้วยกันแต่ว่ามีจังหวะเมื่อกี้มันเดินชนกันมันก็เลยชะงักไปนะครับยังไงเนี่ยเพื่อการง่ายที่สุดใน phase ที่ 5 เพื่อนๆนับในใจได้เลยเนาะหรือลงไม่บ่อยเดี๋ยวก็จำได้เองว่าเมื่อเข้าสู่ phase ที่ 5 นะครับเพื่อนๆเห็นเสาที่กลางห้องนั้นนะครับเพื่อนๆให้ตัว sup อะ sup ให้เรียบร้อยเลย sup buff ทุก skill ที่ต้องใช้อะ buff ให้หมดแล้วก็รออยู่ในห้องนั้นไม่ต้องไปไหนนะครับเพื่อกันปัญหาแบบนี้นะครับพวก damage ถ้าเป็นสุลต่านหรือว่าคนที่ทำของดีเยี่ยมเนี่ยก็จะผ่านกันได้แบบง่ายๆนะครับต่อไปก็คือซ้ายบนแล้วก็จบที่ซ้ายล่างนะครับสำหรับ phase 5ก็จะมีกิมมิคตรงนี้ที่เรียกได้ว่าดันระเบิดได้เลยนะครับหากไม่ระวังนะครับ ก็จะเป็นซ้ายล่างเสาสุดท้ายนะครับ อันนี้พอดีกด macro มันเลยค้างนะครับ <laughs> โอเค ต่อไป phase ที่ 6 phase ที่ 6 เนี่ยจะมีกิมมิคที่เรียกว่า mimic ขึ้นมา ซึ่งมันทำอะไรได้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันให้ AB เราได้นะ หากเนี่ยผมไปกดคุยกับมันนะครับ มันก็โจมเหมือนเนี่ยมันเหมือนโจมตีมั้ง เพราะว่าแดนผมเลือดลดนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหา จัดการ monster ที่เราเจอทั้งหมดนะครับในห้องนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกอีกนิดนึง แล้ว phase 6เอามีแม่ค้าผมลืมค่าทำไมผมผ่านได้เลยอะโอเค อย่างที่ผมบอกผมคุยกับตัวนี้แล้วมันให้ AB มานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเนาะ <laughs> ก็เดินมาหน่อยก็เจอ monster กองใหญ่ตรงนี้ที่ผมบอกครับว่าแทงควรมารับ damage นะให้ damage ทำอยู่ damage อยู่ข้างหลังนะครับ ไม่ควรเอาตัว damage ที่บางอะพวกกิโย ranger เงี้ยมาแทงครับวูบได้ง่ายต่อมาเป็น phase ที่ 7 phase สุดท้ายแล้วก็กำจัด monster ในนี้ให้หมดนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ แต่ว่า monster ไม่ง่ายนะย้ำอีกครั้งนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแค่คุยกันแวะท้าทายแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ เพื่อเข้าสู่ห้องบอสนั่นเองนะครับ นี่เดินเข้าไปในห้องบอสนะครับ เมื่อเพื่อนๆเดินขึ้นมาครับก็กดผมแนะนำนะครับส่วนตัวว่าให้ buff ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด item buff หรือว่า buff ของปาร์ตี้นะครับควรจะ buff ตรงนี้ให้เรียบร้อย เพื่อการผิดพลาดหรือว่าลืมนะครับ อันนี้คือไม่ใช่บอกตัวเองล้วนๆเลยครับ <laughs> ผมนี่โคตรลืมประจำเลยนะครับ ส่วนผม buff dance ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ Kit of Fortune แล้วก็ Swing Dance นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆเซิร์ฟเวอร์ไทยก็คงจะทราบกันดีนะครับ เรื่อง APD ที่มันลดนะครับ แล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้เนาะซัน Swing Dance เนี่ยสำคัญมาก ไม่งั้นตัวนี้ผมไม่193นะครับ APD เนาะ ก็คุยกับนาง บอสก็จะเกิดนะครับ เมื่อเราคุยกับนางไม่ว่าเราจะเอาตัวพ่วงมาไว้ตรงมุมไหน มันก็จะว้าเข้ามาตรงกลางเหมือนกับ Fall of Garthem นะครับ เมื่อคุยกันนานเสร็จก็จะวาร์ปมานะครับ แล้วก็บอสก็อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ อ่ะผมทันก็คือกิมมิคของบอสนะครับหากเพื่อนๆผ่านกิมมิคแรกมันมาได้แล้ว นี่ต่อมาจะเป็นกิมมิคที่2นะครับคอกไฟกิมมิคคอกไฟที่2นะครับมันจะเป็นไฟจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนเป็นสี่เหลี่ยม1คอก ตรงนี้2คอก3คอก แล้วก็ 4 คอก แล้วทุกคอกจะมี monster โผล่ขึ้นมา 1 ตัว เพื่ออะไร หากเราจัดการ monster ที่โผล่ขึ้นมาในคอกได้นะครับ เลือดของคนในปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับ จะสูญเสียไปแค่ 75%คือเราจะเหลือเลือดอยู่ที่ 25%หากเรามาเล่นเป็นปาร์ตี้นะครับ เราก็แบ่งกันไปเลย 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน ครบทุกห้องเนี่ยจัดการ monster ที่โผล่ขึ้นมานะครับ เราจะไม่เสียเลือดเลยนะครับสำหรับกิมมิคนี้นะครับ หากเป็นโซโล่ก็อย่างที่บอกครับ เข้าคอก 1 คอก แต่ว่าหากเพื่อนๆเป็นตี้เทพ หรือเป็นผู้เล่นระดับสุลต่านนะครับ สามารถจัดการบอสได้ภายใน 17 วินาทีนะครับ ซึ่งจะมีเยอะกว่า Fall of Garden เนาะ Fall of Garden นี่แค่ 3 วินะครับ ส่วนของดันเนี้ยภายใน 17 วิหากมั่นใจว่าจัดการบอสได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถรูดบอสได้เลยนะครับ จัดการบอสได้เลยก็จะจบดันเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ โดยตัวบอสเนี่ยจะมี skill ดึงทั้งหน้าจอมาด้วยนะครับ หากบอสเลือดเหลือ 75% นะครับ จะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุน้ำและหากบอสเหลือเลือดที่ 50% จะเปลี่ยนเป็นธาตุลมนั่นหมายความว่าไงครับ การ์ดแย้เอยหรือว่า option เพิ่ม damage ธาตุไฟเอยจะใช้ได้นี่ก็ 1 ใน 4 เท่านั้นเองนะครับ1 ใน 4 ของเลือดบอส ซึ่งเลือดบอสเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ 75 ล้านนะครับภายใน 17 วินะ หากไม่มั่นใจว่าเอ้ย 75 ล้านเนี่ยรูดบอสไม่ทันแน่นอนก็เข้าคอกคอกใดก็ได้คอกใดคอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้คนที่ถึกๆหน่อยครับลากบอสแล้วกันเนาะเพื่อป้องกันการที่ตายหมู่ทั้งปาร์ตี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมติคอกสำเร็จแล้วมี monster โผล่ขึ้นมา เราไม่สามารถคนที่อยู่นอกคอกนะครับ คนนอกคอกนะครับไม่สามารถเข้าไปในคอกได้นะก็เมื่อกำจัด monster ที่อยู่ในคอกไม่ได้เนี่ยทุกคนก็จะเสียเลือด 25% 25% 25% 25% เป็น 100%ถ้าก็แบบตายทั้งตี้นะครับการป้องกันก็คืออย่างน้อยเนี่ยคนควรจะเข้าคอกไป1คนเพื่อจัดการ monster ในนี้ 1 ตัวนะครับ เพื่อที่ให้ Everything Jingle Bell อะไรแล้วแต่นะครับเราจะไม่ตายในทันทีนะครับ หลังที่กิมมิคคอกทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ากรณีอย่างที่บอกนะครับเป็นสุลต่านเป็นตี้เทพสามารถรูดบอสได้ภายใน 17 วิก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเพื่อนๆเห็นนะครับว่าผมไม่ drop กล่องอาวุธ EDDA Biolab เพราะว่าโอกาส drop เนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะต้องลงบนกันหลายตัวละครเลยนะครับ ก็ถ้าพ่วงก็จะได้ตรง 2 เศษนี้นะครับ ซึ่งไอเศษชิปสีเขียวเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ 5,000 ในการการันตีนะครับการันตีออฟพิเศษนะครับ ส่วนไอ้กล่องเขียวเนี่ยคือกล่องอาวุธ patent นะครับ ซึ่งจะอัปเดตมาภายหลังนะครับ ก็คือ patch คลาส4นั่นเองนะฮะก็ผมได้เป็นกล่อง patent ไม่ได้กล่อง EDDA Biolab และมันจะมีกล่องทองให้ด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้นะครับผมไม่ได้2อย่างเลยเนาะทั้งกล่องอาวุธ EDDA แล้วก็กล่องทองนะครับผม ก็อย่างที่รู้ๆกันเดียวผมดวงไม่ค่อยดีนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับทำความรู้จักดัน EDDA Biolab นะครับ อาจจะมั่วบ้านงานนะครับไปหน่อยแต่ว่าก็ผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกก็คือเตรียมตัวให้คนที่เล่นแทงก็ไปรับ damage แทนนะถ้าสมมติ damage เป็นพวกบาง Ranger กิโยเงี้ยไม่ควรไปแทงนะครับวูบนะครับยังไงก็วูบครับบอกเลย monster ในนี้ไม่ง่ายนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมนะครับก็กดแชร์คลิปได้นะครับ แล้วก็หากชื่นชอบการทำคลิปสไตล์ทำความรู้จักไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม